เราก็ใช้กะทินะครับผม เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะผม กะทิกล่องก็ทำให้แตกมันได้นะ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ ผมทำกับข้าวผมไม่มีอัตราส่วนนะครับผม เราใช้วิธีการกะเอาการทำแกงกะทินะผม ถ้าเราเคี่ยวกะทิให้แตกมันไม่ว่าจะแกงอะไรก็ช่าง ถ้าทำให้กะทิแตกมันเนี่ย แกงของเราจะไม่เสียง่าย อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับผมแช่ตู้เย็นไว้ นะครับ คือติดผมเนี่ยแบบแบบผมติดกรุงเทพเนาะ คือเวลาเราทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทำกับข้าวทีละเยอะๆ แล้วเราก็ไปฟิตแข็งไว้หรือว่าแช่เย็นไว้ทำแบบตามปกติ พอ เราไปถึงเวลาเราไปทำงานเนี่ย เราก็จะตักไป ตักกับข้าวไปนะ ผมไปไว้ทานแบบ ทานช่วงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเช้าช่วงเที่ยง คือมันก็ไม่เสียนะครับผมประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราทานอาหารมังสวิรัติหรือว่าทานเจนะครับผม เราก็ทานเพื่อสุขภาพ นะครับผม ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปเลย ยอดมะพร้าวอ่อนสดๆก็กินได้นะครับ เดี๋ยวจะเมนูต่อไปเป็นเมนูตำส้มตำ อร่อย ใส่ไปหมดเลย แล้วก็น้ำเปล่าใส่ ถ้าใช้กะทิสดก็จะมีหางกะทิใช่ไหมล่ะ เอานี้เราก็เอากะทิที่เหลือปั๊บก็ทำเป็นอาหารกะทิผสมกับน้ำหน่อยแค่นั้นเอง ได้นะ แต่ถ้าเป็นแกงมะเขือ แกงเขียวหวานมะเขือก็ ต้องให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่มะเขือลงไปนะครับผมไม่งั้นมะเขือจะดำ สีจะไม่สวยแล้วก็จะไม่น่าทาน เราก็จะทำการปรุงเลย มีรสดีใส่รสดี มีคนอใส่คนอนะผม มีผงชูรสใส่ผงชูรสนี่อยู่ผมอยู่กรุงเทพเนาะ มันก็จะ วัตถุดิบก็จะ ไม่ครบ แต่แค่ใส่ผงชูรสก็ทดแทนความแซ่บแซ่บได้นะครับ อ่า เพิ่มความนัวใส่น้ำมันหอยเจก็ได้นะครับผม ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ ไม่ซีเรียสนะ ใส่เป็น โอเค ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่มความหอม ผมไม่ได้กะอัตราส่วนนะ แล้วค่อยมาชิมทีหลังว่ามันขาดเหลืออะไรเนาะ คล้ายๆหน่อไม้เนาะอืม แกงเปิดก็น่าจะแซ่บนะ อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลย อร่อยแซ่บ ใส่ปลาลงไปเลย แซ่บแล้ว โหระพาลงไป ใส่ใบโหระพาลงไปอย่าเพิ่งดับเตานะ เพราะถ้าดับเตา คือถ้าไม่ร้อนอ่ะมันจะดำ นะครับผม ใบโหระพาจะดำ อ่าถ้าเราทำทานเองเนี่ยมันจะไม่เห็นหรอกแต่ถ้าเราไปทำโรงทานหม้อใหญ่ๆหม้อเบอร์สี่สิบห้าสิบหกสิบเนี่ย ดำเห็นชัดเจนมากๆเลย นะครับผม เคล็ดลับถ้าเราไปทำโรงทานหรือว่าทำงานต่างๆไม่ว่างานบวชงานแต่งงานอะไรก็ช่าง ถ้าสีสันมันไม่น่าทานใช่ไหมคนเราทุกคนอ่ะ สีสันต้องมาก่อนถ้าสีสันมันจืดๆชืดๆมันไม่น่าทาน อันนี้บอกเคล็ดลับนะสมมติว่าถ้าสีสันมันจืดชืดอย่างนี้ใช่ไหมเราอยากให้สีสันที่สวยงามตั้งกระทะ เอาน้ำมันพืชใส่พริกแกงใส่ลงไปผัดผัดผัดให้มันหอมเสร็จแล้วแล้วก็เอาพริกแกงนั่นแหละเอามาราดลงข้างหน้า สีมันจะออกสวยงามนะผมอันนี้บอกเคล็ดลับนะ อ่ะถ้าเราอยากให้สวยงามอีก พริกชี้ฟ้าครับ โรยหน้าอย่างนี้เลย